สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เขาได้ยำไข่ดาว แล้วก็ใส่ไข่เยี่ยวม้าไปสองฟองพี่น้องเบิ่งเป็นได้แซ่บบ่ครับผมเบิ่งโอ้น่ากินขนาดวะน่าทานเนาะน่ากินไหมลูกเบิ่งพี่น้องอื้อหือยำยำไข่ดาววันนี้พี่น้อง อันนี้เขาก็ใส่ไข่เยี่ยวม้าไปสองฟอง
พ่อกินไข่เยี่ยวม้าดิ
อืมอาทานลองชิมฝีมือแม่อ่ะ <coughs> ชิมไข่ดาวอ่ะหนึ่งสองสามอื้อหื
อื
อ
ม
เป็นไงรสชาติ
อร่อย
เป็นเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเรากำลังดีใช่ไหมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลองชิมไข่เยี่ยวม้ากับไข่นี้ด้วยนะนี่ไข่เยี่ยวม้าตัดไปเลยโอ้นี่แล้วก็เอาน้ำนี้ราดปึ๊บเอาลองชิมไข่เยี่ยวม้าก่อนเดี๋ยวเราค่อยกินไข่ดาวไข่ดาว
ไม่เค็ม
มาครับพี่น้องไข่ยำไข่ยำไข่ดาวแต่ใส่ไข่เยี่ยวม้าหนึ่งสองสามลงท้องอืมอร่อยอืมน้ำยำอร่อยนะอืมอ่ะอืมไข่เยี่ยวม้าเอ้ยไข่ดาวเพราะลองชิมไข่ดาวนะรสชาติดีมากเดี๋ยวพ่อใส่หอมมันต้องกินกับหอมอืมยำไข่ดาวยำไข่ดาวครับผมลงท้องอืมยำไข่ดาวเขาสวยอร่อยลงท้องอืมอืมก็ติดใจเนี่ยไข่เยี่ยวม้าเนี่ยอร่อยนี่อ่ะเปรี้ยวๆหวานๆกำลังดีพี่น้องยำไข่ดาวเอาออกไข่เยี่ยวม้ามาแกะใส่พี่น้องโอ้ได้การเลยเอาลงท้องแซ่บครับมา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 เลยพี่น้องมามากินของด้วยกันอืมเมนูห้องมันนี่ของแซ่บกินลูกกินอืมตักหลาดเลยพี่น้องมากินของแซ่บๆด้วยกันเด้อวันนี้เมนูไข่หนึ่งสองสามลงท้องนี่พี่น้องอันนี้ต้มเล้งนี่ต้มเล้งพี่น้องต้มเล้งโอ้โหบักพริกนี่เราพริกผมหยานเนี่ยมาครับต้มเล้งไข่เยี่ยวม้ายำไข่ดาวแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าพี่น้องแซ่บๆมาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม ลูกชายหิวข้าวมาแต่โรงเรียน บ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม